โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาปู่ย่าตายายที่ Subscribe และ Subscribe ใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับผมปรบมือครับ อ่าปอบดังไม่ได้เหมือนเดิมครับตอนนี้แม่งเกือบสามทุ่มแล้วครับไอ้เหี้ยตอนนี้มีแอดพูดอยู่คนเดียวครับอาจจะเสียงดังไม่ได้ในคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนายปีเตอร์คนเดิมนะครับผมรอบนี้เนี่ยปีเตอร์อาจจะไม่ได้มาแนวตลกปกฮาแบบที่หลายๆคนรู้จักนะครับเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่มีธีมน่ารักน่ารักนะวันนี้ปีเตอร์ก็เลยมาแนวแบบดูดีกันบ้างนะครับโอเคครับทุกคนครับและในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับผมและเซิร์ฟเวอร์ FiveM ในวันนี้ที่เราจะมาโปรโมทกันนั่นก็คือเซิร์ฟ ALPACA LAND นั่นเองนะครับผมอ่าถ้าเกิดออกเสียงผิดสะกดผิดอะไรอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าเราไปเอาสำเนียงมาจาก Google Translate นะครับผมซึ่งเซิร์ฟ ALPACA LAND เนี่ยนะครับก็จะเปิดวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับแอดก็ได้รับอนุญาตในการนำมารีวิวก่อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปดูระบบในเมืองนี้กันว่าระบบในเมืองนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างมีงานอะไรที่น่าทำเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมแต่ก่อนรับชมนะครับแอดก็ขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์ครับและถ้าใครที่ชอบแนวเซิร์ฟเวอร์ FiveM แนวรีวิวแบบนี้นะครับช่อง อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นี้ทำคลิปรีวิวเซิร์ฟเวอร์ FiveM เนี่ยหลากหลายเซิร์ฟมากครับใครสนใจเซิร์ฟไหนอยากดูระบบเซิร์ฟไหนเนี่ยสามารถเข้าไปดูรีวิวได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเซิร์ฟ ALPACA LAND นั่นเองนะครับผมอันดับแรกเลยครับก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามาในประเทศเนี่ยเดี๋ยวแอดจะทิ้งในส่วนของข้อมูล Discord เอาไว้ทางใต้ล่าง Description เลยนะครับแอดจะทิ้งข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างไว้ให้และตอนที่แอดเข้ามาเนี่ยนะครับผมระบบการกรอก whitelist เนี่ยก็เป็นแบบฟรี whitelist นะครับผมก็คือกรอกข้อมูลแล้วก็สามารถเข้ามาในประเทศได้เลยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นมาคนเดียวมาเป็นแก๊งมาเป็นครอบครัวเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยรองรับสล็อตสูงสุดถึง ห้าร้อย สล็อตเลยนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่อยากจะแบบมาแบบถาโถมเนี่ยสามารถมาในประเทศ ALPACA LAND ได้เลยนะครับผมโอเคครับในส่วนของระบบ whitelist ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นระบบแบบกรอกข้อมูลแล้วเข้าได้เลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์ FiveM เปิดใหม่นะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในประเทศแล้วเนี่ยนะครับถ้าตอนที่ประเทศเปิดใหม่ก็สามารถกรอกข้อมูลแล้วเข้าได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามในส่วนของ Discord เอาไว้ด้วยเผื่อเขามีการปรับเปลี่ยนหรือการอัปเดตนะครับผมแล้วหลังจากนั้นครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้ามาในเมืองเนี่ยก็จะมีหน้าต่าง loading ที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะมาเกิดตรงนี้เลยครับมันเป็นเหมือนแผ่นปูทำโยคะอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นในประเทศนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากแบบแนวตลกปกฮาก็มีเช่นเดียวกันครับแล้วก็ทรงผมหน้าตาลิปสติกอะไรอย่างนี้คือเขามีครบทุกอย่างเลยนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะเลือกแต่งตัวตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับผมพอเพื่อนๆแต่งตัวอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นของผู้เล่นใหม่ที่เพื่อนๆจะได้มาเลยนะครับก็จะมีบัตรประชาชนกล่องแฟชั่นผู้เล่นใหม่เจ็ดวันกล่องรถผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ชุดซ่อมรถมีไก่จุใจมีนักเก็ตมีบัตร reskin มีบัตรอนุญาตทำงานก็คือสามารถทำงานได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็มีบัตรฟาร์มคูณสอง สามวันนะครับกดใช้ได้เลยแล้วก็มีเงินเริ่มต้นด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวแอดก็จะมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดเนี่ยเราไปดูในส่วนของปุ่มคำสั่งต่างๆของเมืองกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มจากอันดับแรกเลยนะครับจะเป็นในส่วนของ เอฟ สอง นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าต่างกระเป๋า Inventory นะครับผมซึ่งแอดเนี่ยก็ไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่ในตัวนะโอเคแล้วส่วนต่อไปก็จะเป็น เอฟ สอง นะครับจะเป็น ALPACA LAND Emote นั่นเอง ก็จะมี emote ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า emote ครับก็มี emote ใหม่ๆเก่าๆปะปนกันไปนะครับใครสนใจก็สามารถมาลองเล่นได้แล้วก็ emote dance เนี่ยนะครับก็มี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ emote เลยแล้วก็มีแบบ โฟร์ King Dance ด้วยเหรอเนี่ยแล้วส่วนต่อไปก็จะเป็น เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นั่นเองแล้วก็ เอฟ แปด ก็เป็นการตมเข้าออกประเทศนะครับแล้วก็ เอฟ เก้า เนี่ยจะเป็นราคาตลาดกลางครับผมซึ่งในประเทศนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการฟาร์มแบบระบบ auto farm ไม่ต้อง process นะครับคือฟาร์มเสร็จปุ๊บคุณเอามาขายได้เลยนะครับซึ่งของในเมืองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ยู ไอ ทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆและส่วนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม delete scoreboard นะครับปุ่ม scoreboard เนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของ scoreboard ของเมืองนะครับอ่าปุ่ม delete นั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็มี player เนี่ยเข้ามา สอง คนก็คือจะมีตัวแอดแล้วก็จะมีแอดมินอีกคนหนึ่งนะครับเขามาคอยดูระบบต่างๆแล้วก็มาดูแอดรีวิวด้วย scoreboard ของทางเมืองนะครับก็ตกแต่งสไตล์แบบน่ารักน่ารักเลยนะครับผมมีตัวเจ้าอัปปาก้าด้วยนะครับก็เป็นสัตว์คล้ายๆแกะในอเมริกาอะไรนี่แหละใครสนใจก็ไป search ข้อมูลได้ใน Google เลยนะครับผมแล้วส่วนต่อไปครับก็จะเป็นตัว Z นะครับเป็นการปรับวงไมค์นั่นเองซึ่งวงไมค์เนี่ยก็จะเป็นวงไมค์แบบค่อนข้างสมจริงนะเพราะว่าระยะมันก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นครับผมก็ถือว่าปรับตามแบบได้เลยแล้วก็ตัว X เนี่ยจะเป็นการกดยกมือหรือว่า cancel emote นั่นเองครับแล้วก็ตัว C เนี่ยปรับมุมมองกลับหลังนะครับแล้วก็กด V ปรับ first person แล้วก็กด V นะครับเพื่อชี้นิ้วนั่นเองแล้วก็กดตัว N เพื่อทำการพูดนะครับผมแล้วส่วนมุมขวามือล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ยู ไอ ผู้เล่นครับผมก็จะมีในส่วนของ ไอ ดี มีเลือดมีเกราะมีอาหารน้ำอาบน้ำนอนแล้วก็การวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าจะต้องซื้อสบู่หรือว่าซื้ออะไรอย่างนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับโอเคครับแล้วส่วนต่อไปก็จะเป็นปุ่มตัว P นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นแผนที่ของทางเมืองเลยครับผมนี่ซึ่งเมืองเนี่ยก็จะมีทั้งเกาะหลักแบบนี้แล้วก็จะมีเกาะคาโยด้วยครับซึ่งเกาะคาโยเนี่ยเขาจะรับบทเป็น Shark Zone นั่นเองครับอ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของเกาะคาโยนะครับแล้วก็เมืองหลักก็มีประมาณนี้ครับ ยู ไอ ทุกอย่างเนี่ยตกแต่งมาสวยมากๆมีร้านเชฟมีส่งของอะไรเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะต้องไปรีวิวอยู่แล้วนะแล้วก็ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนใหม่ด้วยให้มันดูหล่อเท่มากกว่าเดิมนะนี่ ยู ไอ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับไอคอน map ต่างๆไอคอนสถานที่ต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ด้วยถือว่าสวยเลยครับในประเทศนี้นะและในส่วนของ Delete Scoreboard เนี่ยนะครับแอดลืมไปนะครับทางเมืองเนี่ยมีหน่วยงานประมาณ ห้า หน่วยงานครับก็จะมีหมอตรช่างเชฟแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นในส่วนของสภาหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะต้องไปรีวิวอีกทีหนึ่งโอเคแล้วต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณ garage ผู้เล่นนะซึ่งเขาใช้ลานกลางเป็นในส่วนของจุดเกิดผู้เล่นใหม่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยใน map ก็จะมีในส่วนของ Economy นะครับก็คือ General Market นั่นเองและใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีในส่วนของส่งของนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของทางเข้าไป war zone นะครับสามารถวาร์ปมาได้ที่ตำแหน่ง สองหนึ่งศูนย์ครับแล้วก็จะมี garage อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของธนาคารนั่นเองอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นร้านเชฟนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของเงินแล้วก็ของต่างๆ ดีกว่าที่เราบอกจะเปิดไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเงินเริ่มต้นกันก่อนเลยอันนี้นะครับเงินเริ่มต้นจะมีให้ผู้เล่นเนี่ย ห้าพัน นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะมาเปิดกล่องแฟชั่นผู้เล่นใหม่กันเจ็ดวันนะครับก็จะมีอ่าแฟชั่นผู้เล่นใหม่นะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันไหนลองซิ โอเค เป็นแฟชั่นติดหัวเหมือน The Sims เลยครับผม มันไม่ได้แบบเขียนว่า New Player หรือว่าอะไรครับ มันเป็นแบบหัวเหมือนในเกม The Sims เลยอะแล้วก็จะมีกาชารถผู้เล่นกดไปใช้อะลองกดดูซิ อ๋อ จะเป็นระบบการสุ่มนะครับ ซึ่งระบบการสุ่มเนี่ยไวมาก โอเค เราจะได้รถน้อนแมวนะครับผมมาใช้เลย เราก็ได้รถมาแล้ว หนึ่ง อันนะครับ โอเค ระบบการสุ่มกาชาอะไรก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบธนาคารกันดีกว่าว่าจะสามารถใช้บัตรเครดิตได้เลยหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูที่ธนาคารกันหน่อย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยแอดก็มาถึงในส่วนของธนาคารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูธนาคารดีกว่า อ๋อ นี่ไง ต้องไปตั้งรหัสผ่านที่ธนาคารก่อนนะครับผม อ่า ใครสนใจก็สามารถเข้ามาในนี้ได้เลยเราจะไม่สามารถใช้ผ่าน เอ ที เอ็ม ได้นะ แต่ว่าเราจะต้องเข้ามาในธนาคารก่อนครับ อันนี้เป็นแบบสถิติ มีกราฟสถิติให้ดูด้วยครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้อะไรไปเท่าไหร่ และเราสามารถดูธุรกรรมได้ด้วยครับ เป็นรายรับรายจ่ายรวมรวมถึงกำไรด้วย นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนภาพรวมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องมือ ก็จะมีฝากเงินถอนเงินแล้วก็โอนเงินนั่นเอง มีเลขบัญชีให้เราด้วยนะครับ โอ้โห ซึ่งเลขบัญชีเนี่ยมันเป็นเหมือนเลขบัญชีในชีวิตจริงเลยนะ เพราะว่ามีตัวอักษรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ แล้วก็เงินในธนาคารเนี่ยไม่มีนะครับ เขาไม่ได้ให้เงินเพิ่มมาเลย แสดงว่าผู้เล่นเนี่ยก็มีเงินติด wallet นะครับ ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับผม นี่เลย แล้วก็มีการตั้งค่าด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนเลขบัญชีได้ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็มุมขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของเปลี่ยนเลขบัญชีนะครับ แล้วก็คำนำหน้าชื่อบัญชีอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นระบบที่แอดไม่เคยเห็นเหมือนกันนะถือว่าประเทศ ALPACA LAND เนี่ยทำมาได้ละเอียดมากๆ ในส่วนของระบบบัญชีนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเราไปเบิกรถกันดีกว่าครับเพื่อนๆ อ่า ไปเบิกรถกัน มาดูว่ารถเนี่ยสวยงามขนาดไหน เป็นรถเต้าแมวอะนะ โอเค อ่า ก็เบิกรถมาเลยนะครับ กด B เพื่อทำการรัดเข็มขัดนั่นเองครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ลองแวะไปดูในส่วนของร้านขายรถก่อนดีกว่า เออ จะได้ไม่ต้องแบบเที่ยวไปเที่ยวมานะครับ เราไปดูในส่วนของร้านขายรถกันว่ามีรถอะไรใหม่ๆในประเทศบ้าง เอาเลยครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่ใน ยู ไอ รถด้วยครับผม ซึ่ง ยู ไอ รถเนี่ยก็เป็น ยู ไอ ที่สวยมากๆนะครับ มีเกณฑ์น้ำมันมีในส่วนของสถานที่บอกตำแหน่งต่างๆครับ ซึ่งถือได้เลยว่าประเทศนี้เนี่ยมีการจัดเตรียมอะไรหลายๆอย่างมาได้อย่างดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูร้านขายรถกันต่อเลยครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของร้านขายรถครับผม ซึ่งก็จะวางมาที่อู่ช่างแห่งใดแห่งหนึ่งในเมืองครับ นี่ก็จะมีรถมากมายให้เลือกเลย มีระบบซื้อรถแล้วก็ระบบ Test Drive ด้วยครับ สามารถลองขับรถคันนั้นได้ก่อนที่จะซื้อนะฮะเผื่อใครแบบอยากรู้ว่า เอ้ย มันเป็นยังไงบ้างวะในส่วนของรถอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งรถเนี่ยก็มีหลากหลายหมวดหมู่เลยนะครับ ตั้งแต่คูเป้ สปอร์ต โมไซค์ ออฟโรด ซีดาน ซูเปอร์ เอส ยู วี สปอร์ตคลาสสิก แวน คอมแพค แล้วก็ muscle car นะครับผม ซึ่งรถหลายๆอย่างในประเทศที่เราลองเปิดดูเนี่ยนะครับ หลายๆหมวดหมู่เนี่ยก็จะเป็นรถแบบออนไลน์ออฟไลน์ปกติเลยนะครับ เรายังไม่เห็นรถ mod เข้ามาเท่าไหร่นะ แต่ว่ารถในประเทศนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีรถแบบประมูลเข้ามาด้วยนะครับผม ยังไงใครสนใจก็ติดตามรายละเอียดภายในเมืองนี้ดีๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของร้านค้าปกติทั่วไปกันครับ ว่าร้านค้าปกติทั่วไปเนี่ยมีอะไรขายภายในร้านบ้าง แล้วส่วนปั๊มน้ำมันเนี่ยอันนี้เราจะขอ skip ไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเต็มถังเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูในร้านค้ากันหน่อยครับ ในร้านค้าเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์มือถือขายให้ด้วยครับราคา ห้าร้อย ครับผมซึ่งแอดก็ซื้อไปเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องรีดนมงัวเบ็ดตกปลาอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มีชุดอาบน้ำด้วยนะทุกคนแล้วก็มีขนมปังมีอะไรอย่างนี้ครับซึ่งถ้าใครอยากอาบน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อชุดอาบน้ำได้เลยครับหนึ่งร้อยนะแล้วก็พวกแมวพวกสุนัขฮอตกี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อไปเลี้ยงได้เลยนะครับผมโอเคซึ่งแอดเนี่ยจะซื้อมาเพียงแค่โทรศัพท์เท่านั้นครับโอเคเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูร้านเสื้อผ้ากันหน่อยครับพอดีว่าทางนายกเนี่ยและทางแอดมินเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้แอดปีเตอร์เนี่ยลองไปดูระบบในส่วนของระบบซื้อเสื้อผ้านะเพราะว่ามันเป็นระบบใหม่ที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในร้านเสื้อผ้ากันหน่อยดีกว่าว่ามีเสื้อผ้าอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างอ่าซื้อตรงไหนเอ่ย อ่าโอเคแสดงว่าซื้อจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านเสื้อผ้ากันโอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้านะครับผมโอ้โหซึ่งเสื้อผ้าเนี่ยระบบมันแบบมันเจ๋งมากเลยนะนี่ครับมีเสื้อนอกเสื้อในแบบปรับได้เลยอ่ะเนี่ยเลื่อนปรับได้เลยครับทุกคนเสื้อผ้าเนี่ยจะมีทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าแบบนะครับทั้งเสื้อด้านนอกแล้วก็กางเกงเนี่ยมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆครับใครสนใจก็สามารถมาซื้อได้เลยแล้วเราสามารถปรับมุมมองตามจุดต่างๆได้นะครับว่าอยากจะให้มองที่ไหนมองจุดตำแหน่งไหนสำคัญนะครับสามารถกดยกมือได้แล้วก็กดยกมือเอามือลงอะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับผมนี่อันนี้จะเป็นระบบการซื้อเสื้อผ้าแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นนั่นเองครับใครสนใจก็สามารถที่จะมาลองเปลี่ยนแฟชั่นลองเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบร้านค้าเสื้อผ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมลองไปดูในส่วนของหน่วยงานต่างๆก็จะเอาหน่วยงานหลักๆละกันนะครับก็จะมีในส่วนของตรหมอช่างแล้วก็ในส่วนของร้านเชฟร้านกับข้าวอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเนี่ยลองไปดูในส่วนของสถานีตำรวจกันก่อนครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับผม
A few moments later.
เอาเลยครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยแอดก็มาถึงในส่วนของหน่วยงานสถานีตำรวจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งสถานีตำรวจเนี่ยก็มีการตกแต่งแบบเห็นได้ชัดเลยครับโอ้โหใครมองไม่ออกนี่ควักลูกตามาล้างสไลด์เลยนะครับผมนี่เลยอันนี้จะเป็นหน่วยงานสถานีตำรวจนะครับมีการตกแต่งทุกอย่างเนี่ยสวยงามมากๆมี barrier กั้นรถเข้าพื้นที่มีต้นไม้นะครับผมมีการตกแต่งสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากรวมถึงธงเนี่ยก็เป็นธงอเมริกานะครับแต่ว่าโดนธรรมชาติยึดครองแล้วแล้วก็มีในส่วนของตู้โทรศัพท์อะไรประมาณนี้ด้วยครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสถานีตำรวจนั่นเองนะครับบริเวณรอบๆจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนแล้วส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวแอดเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับลองไปแวะร้านเชฟกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราไปดูร้านเชฟกันมันใกล้ๆกับลานกลางนั่นแหละครับเดี๋ยวแอดพาไปดูกันนะแล้วส่วนของงานส่งของเนี่ยอันนี้แอดจะไม่ได้รีวิวนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วมีทั้งรถมอไซค์แล้วก็รถสี่ล้อนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นร้านเชฟนะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากจะมากินกับข้าวมาห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถมาที่จุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค อันนี้เป็นส่วนของร้านอาหารนั่นเองนะครับผมแล้วส่วนต่อไปครับเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยลองแวะไปดูที่อู่ช่างกันหน่อยครับผมนี่เราไปดูอู่ช่างกันเลยนะว่าอู่ช่างเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปเจอที่อู่ช่างกันเลยครับไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้แอดก็มาถึงอู่ช่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่น่าเสียดายครับตรงอู่ช่างเนี่ยไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่จุดจุดนี้ก็จะเป็นอู่ช่างที่เราเนี่ยสามารถซื้อกล่องซ่อมได้จากร้านขายกล่องซ่อมครับอ่าก็ถือว่าใครรถพังหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อกล่องซ่อมจากร้านขายกล่องซ่อมได้เลยนะครับโอเคเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดพาวเฮลิคอปเตอร์ด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยมีพายเฮลิคอปเตอร์บินไปไหนด้วยเนี่ยโอเคก็มีประมาณนี้นะครับพาวเรือได้ด้วยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุด เอ เอฟ เค นะครับก็สามารถมา เอ เอฟ เค ได้ตรงจุดจุดนี้นะแล้วก็ตรงนี้มี war zone นะครับมีชิงธงด้วยนะครับผมโอเคในเมืองเนี่ยหลักๆก็จะมีให้เล่นหลายอย่างเลยนะครับใครสนใจก็สามารถลองมาเล่นได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดพาเพื่อนๆมาตรงนี้ดีกว่าครับเป็นงานเก็บมะม่วงนะแล้วก็พวกงานผลไม้ต่างๆครับอ่ะเดี๋ยวแอดพาเพื่อนๆเนี่ยมาเก็บมะม่วงกันก่อนดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เก็บมะม่วงเลยดีกว่าครับผม
Twenty minutes later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยแอดก็มาถึงงานฟาร์มมะม่วงกันแล้วนะครับผมนี่ก็จะอยู่ใน map ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นงานฟาร์มมะม่วงนะโอเคเดี๋ยวเราลองไป test กันหน่อยดีกว่าครับโอเคอันนี้จะเป็นการเก็บงานนะครับเป็น auto farm จริงๆนะครับผมก็คือแบบเก็บได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องอะไรครับเดินชนโมเดลแล้วก็ได้เลยส่วนระบบการฟาร์มเนี่ยถ้าเทียบจากเวลาจริงๆก็ถือว่าปกตินะไม่ได้ไวเวอร์แล้วก็ไม่ได้ช้ามากครับถือว่ากำลังดีมีเอฟเฟกต์แต่ละอย่างด้วยเป็นเอฟเฟกต์เวทมนต์อะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มลูกเล่นอย่างหนึ่งให้กับงานฟาร์มให้ไม่น่าเบื่อนั่นเองแต่อย่าลืมนะครับระบบการฟาร์มประเทศนี้เนี่ยไม่ต้อง process นะก็คือฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรามีของในตัวปุ๊บเราสามารถหยิบขายได้เลยโอเคเดี๋ยวต่อไป test อีกหนึ่งงานแล้วกันเอาเป็นงานแตงโมนะฮะช่วงนี้ผลไม้เข้าเยอะหน่อยรักสุขภาพนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มแตงโมให้ได้ดูกันดีกว่าครับไป let's go โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงงานฟาร์มอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นงานในส่วนของแตงโมนะครับแต่ทำไมโมเดลมาคล้ายๆกระหล่ำนะครับโทษทีนะอันนี้เป็นแตงโมนะครับผมนี่เลยการฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหมือนมะม่วงเมื่อกี้เลยครับนี่เลยการฟาร์มก็เป็นประมาณนี้นะครับโอเคหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นในส่วนของการฟาร์มไปที่เรียบร้อยนะครับว่าเป็นการฟาร์ม auto แล้วก็มีความเร็วในการฟาร์มเนี่ยถือว่ารวดเร็วจริงๆครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยลองแวะไปดูในส่วนของ label กันดีกว่าครับว่าใน label เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจอที่ label กันเลยเดี๋ยวครับผมไป let's go โอเคครับทุกคนครับตอนนี้แอดก็มาถึง label ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวมารีวิว label กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วน label นะครับนี่อาวุธก็จะมีประมาณนี้เลยมีกุญแจตู้มีชานมไข่มุกมีเข็มกับด้ายนะครับรวมถึงมีชุดตีอาวุธด้วยนะครับผมสามารถกดใช้ชุดตีอาวุธได้เลยนะครับผมแล้วก็การตีบวกเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันครับจะมีการตีบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีหินกันแตกด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนหมวดแรกอาวุธเนี่ย ก็จะมีไม้กอล์ฟเวลห้าไม้เบสเวลห้าแล้วก็ไม้พูเวลห้านั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของโต๊ะ label อันดับแรกก็จะมีประมาณนี้ครับอ่าแล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้เซฟแก๊งนะครับผมประเทศนี้เนี่ยรองรับแก๊งด้วยนะครับใครมีแก๊งก็สามารถที่จะมาตรงตู้รับฝากนี้ได้ครับแล้วส่วนอีกสองตู้นี้นะครับก็จะเป็นการตีอาวุธนะครับผมใครที่มีของสำหรับตีอาวุธเนี่ยก็สามารถตีอาวุธได้เลยนะครับผมนี่เลยฮะมีโต๊ะสองโต๊ะให้ได้ตีอาวุธนะครับผมซึ่งประเทศนี้เนี่ยก็มีการกันแตกด้วยนะฮะใครสนใจก็สามารถที่จะลองเข้ามาเล่นได้แล้วก็มี เอ ที เอ็ม ด้วยนะฮะเผื่อใครที่ต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนเนี่ยก็สามารถใช้เงินได้เช่นเดียวกันและที่สังเกตมานะครับภายในประเทศนี้นะตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยนะครับแอดสังเกตได้เลยว่ามีการเพิ่มในส่วนของต้นไม้ใบหญ้าเยอะมากยิ่งขึ้นครับจะบอกว่าเยอะกว่าเดิมเนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดนะครับมีการเพิ่มมาเยอะจริงๆตั้งแต่ขับมามีต้นไม้หลายต้นที่แอดไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าในประเทศนี้เนี่ยเขาใส่มาแสดงว่ามีการเพิ่ม mod texture ต้นไม้ด้วยนะครับผมโอเคครับส่วนต่อไปเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปขายของกันดีกว่าครับในส่วนของ General Market นะครับเป็นตลาดขายของนั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาของทั้งหมดไปขายกันนะครับแล้วไปดูว่าระบบการขายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอที่การขายกันเลยครับไป let's go โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยแอดก็มาถึงในส่วนของจุดขายของกันแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตลาด Economy นั่นเองนะครับก็จะเป็นจุดที่เรามารีวิวตอนแรกนั่นแหละนะครับผมซึ่งการขายของเนี่ยในเมืองนี้นะครับเราจะต้องดูก่อนว่าในตัวเราเนี่ยมีของอะไรบ้างเทียบจากการฟาร์มนะครับผมซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราได้มะม่วงมาแล้วเราขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อ test ระบบการขายนะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีในส่วนของแตงโมนะครับผมเราก็สามารถที่จะขายได้นะครับซึ่งแอดเนี่ยฟาร์มแตงโมมาหกอันซึ่งราคารับซื้อทั้งหกอันเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เงินเขียวนะครับแล้วเราก็ทำการกดตรงนี้ครับเป็นเหมือนรูปปุ่ม install อะไรประมาณนี้เราก็กดได้เลยนะครับผมก็จะขายในราคา ยี่สิบสี่ เงินเขียวนั่นเองซึ่งถ้าหลายๆคนสังเกตจากพวกราคา economy และงานฟาร์มต่างๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าราคามันค่อนข้างต่ำนะครับสาเหตุก็เพราะว่าทางประเทศเนี่ยนะครับผมมีจุดประสงค์ที่อยากจะให้เงินเนี่ยมีค่านะครับผมเลยปรับให้ราคาเนี่ยมันไม่สูงมากเงินมันก็จะได้ไม่เฟ้อนะครับแล้วเงินเนี่ยก็จะได้ดูมีค่าแบบในชีวิตจริงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเงินเฟ้อหรือว่าอะไรเลยนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเล่นในประเทศนี้ได้เลยแต่ว่าเงินเนี่ยค่อนข้างหายากจริงๆนะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถดูจากราคารถหรืออะไรอย่างนี้ได้ครับกว่าจะซื้อรถได้แต่ละคันเนี่ยโอ้โหเราต้องฟาร์มแบบระดับหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนในชีวิตจริงนั่นแหละครับใครสนใจก็สามารถมาได้เลยแล้วก็จุดตรงนี้นะครับจะเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถ craft แฟชั่นทุกอย่างได้ในโต๊ะนี้เลยนะครับผมมีหลากหลายแบบให้เพื่อนๆได้เลือกเลยใครสนใจก็สามารถที่จะมา craft แฟชั่นตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาเลยครับสำหรับเซิร์ฟ ALPACA LAND ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับความน่ารักของเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าระบบต่างๆอะไรแบบนี้เนี่ยถือว่ามีเยอะแล้วก็มีหลากหลายมากนะครับเผลอๆในคลิปนี้เนี่ยที่แอดรีวิวไปก็จะเป็นพื้นฐานเท่านั้นนะครับผมจริงๆแล้วยังมีระบบอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เราไม่สามารถนำมารีวิวจบได้ภายในคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะลองสัมผัสประสบการณ์ความสนุกแบบเต็มรูปแบบสามารถเข้ามาได้เลยนะครับในเซิร์ฟ ALPACA LAND นั่นเองเปิดเซิร์ฟวันที่ ยี่สิบห้า ที่ถึงนี้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเซิร์ฟนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง อี จี เอส เอ็กซ์ วัน ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ